แล้วเราคุณเจ็ดบาทวะ ก็ขอบคุณ ญาติโยม จากสหรัฐอเมริกา ที่ได้มา ทำบุญทอดผ้าป่า และชาวกรุงเทพ ได้นำจตุปัจจัย มาช่วย สร้างเจดีย์ กลางสระน้ำวัดสะขาม ขออนุโมทนาสาธุและขณะนี้ เจดีย์ที่กำลังก่อสร้างนี้ก็คืบหน้าไปประมาณ 70% แล้ว หมดค่าก่อสร้างไป 2.5 ล้าน ขณะนี้ก็ยังขาด ปัจจัย อย่างมากมายคือประมาณ2 ล้านอีก ถึงจะเสร็จปีหน้านี่เสร็จแน่ และก็ยังขาด สะพานที่จะ เข้ามาหาเจดีย์เนี่ย คิดดูแล้วประมาณ กะดูหลวงพ่อกะดูประมาณล้านหนึ่ง ขอขอบคุณ ชาวสหรัฐอเมริกาและ ญาติโยมชาวกรุงเทพ เนี่ยว่าจะว่าก็ทำกำแพงกั้น รอบๆนี่ เทกันแล้วพระไปเกลือปูนเลยอย่างเดียว ขอปูนคนละกระสอบ หินทราย การก่อสร้างเนี่ยก็ดูแลเก็บดูระมัดระวังแล้วโดนแน่โอ้ยไอ้ตาชื่นด้วย แล้วนี่ก็จะกั้นกำแพง อ๋อ
อ๋อไอจะเป็นทำเป็นกำแพง
ครับนั่นไอ้รูปเทวดาเทวดาเนี่ย
ล้อมรอบใช่ไหม อ๋อ
ยกตั้ง เป็นแถวไปเลยนั่นที่เอามาไว้นะ
อืม
ข้างบนก็เป็นเจดีย์ นี่ขึ้นไปดูได้ นี่ขึ้นไปในร้าน ตรงนี้ว่าจะวางรูปเหมือน ของ พระครูสุวรรณศรีวงศ์ แล้วก็ข้างๆ พระพุทธรูป ขนาด30 นิ้วหรือ20 นิ้ว จะเอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ว่าจะ เอาสมเด็จโต
อ๋อนี่ฐานตรงนี้เนาะ ฐานตรงนี้
พ่อไม่ดูทำไมปลาทองไม่ผม รู้